อ่ะสวัสดีกันยามบ่ายครับทีนี้ หลังจากที่เมื่อกี้ไป คงกินข้าวกลับมาแล้วนะครับ จะพาพี่น้อง เอฟ ซี มาดูกันต่อ โอ้ ทำงานละเอียดมากนะครับ นี่ก็เท่าแก่ก็ยังมาไม่ถึงนะครับ ก็รอรอไปก่อน พากันทำความสะอาดอยู่ โอ้เนียนกริบ นี่ช่างคุณภาพ พามาดูตรงนี้ครับ ตัวสายเสียบกล้องนี่ก็จะอยู่ที่ ตัวรถนู่นนะครับแล้วก็ปลั๊กใหญ่นะครับ หลังจากที่ใส่ตัวนี้เสร็จปุ๊บก็ เดี๋ยว รอท่อน้ำมา พอท่อน้ำมาเสร็จเนี่ยก็ จะได้ เอารถออกไปวิ่งนะครับเพื่อที่จะได้เซตระบบ ให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็จะได้เอาไปเปลี่ยนยางนะครับจะไปเปลี่ยนยางให้กับพี่วุฒินะครับ หลังจากที่ก่อนก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุแกเคยไป กระแทกเข้ากับฟุตบาทมานะครับกระแทกเข้ากับฟุตบาทมาแล้ว แกไปเปลี่ยนแค่ยางเฉยๆ แล้วแกไม่ยอมตั้งศูนย์ล้อนะครับไม่ยอมเช็คช่วงล่างจับระบบเช็คช่วงล่างมันก็เลยทำให้กินยางครับนี่มันกินมันกินข้างในนะอันนี้พี่วุฒิแกสลับแล้วแกสลับ ยางนอกในออกมาแล้วนะครับมันก็ เลยมีรอยให้เห็น ว่ารถมันกินยาง นะครับจากแก้มด้านใน นะครับ เมื่อวานนี้ผมก็ มุด ขัน ข้างในให้แล้ว นี่ครับมันกินเห็นไหม เกิดจากการ เขาเรียกว่าอะไร โดนกระแทกแล้วก็ศูนย์มันเพี้ยนนะครับแล้วก็ไม่ได้ไป ไปแก้ไขเรื่องศูนย์ล้อนะครับ ปรับระดับช่วงล่างใหม่มันก็เลยทำให้เป็นแบบนี้เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับช่างติดกระจกเสร็จท่อน้ำมา ใส่ท่อน้ำรถวิ่งได้ผมก็จะ เอาไปตั้งศูนย์ให้แกนะครับเปลี่ยนยางสองเส้นแล้วก็จะตั้งศูนย์ นะครับ ตอนนี้ก็ช่างก็ลุยกันแล้วทำงานกันแล้วเนี่ยรอบบ่าย นะครับรถแต่ละคัน อืม โอ้ดูคันนี้พ่นเขียวเลย นะครับขณะที่รอ ตัวล็อก แผงจิ้งหรีดที่จะใช้ยึดกับกระจกเนี่ย ก็จะพามาดูคันนี้ครับนี่ฮะ นิสสันเอ้ยอะไรวะโตโยต้าคลาว คันที่พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี หลายคนถามมาว่าถ่ายรอบคันให้ผมดูหน่อยอ่ะก็จะถ่ายรอบคันนะ คันนี้นะครับถ่ายรอบคันให้ดู ตอนนี้เราทำการขัดเนื้อเหล็กแล้วนะครับปรับ พื้นที่เนื้อเหล็กเรียบร้อยแล้ว ให้มันไม่มีสนิม นะครับในส่วนสำคัญสำคัญนะครับ ส่วนไหนที่เราปั่นก่อนเราก็จะเคลือบไว้ครับ พ่นเคลือบไว้เพื่อที่จะไม่ให้เกิด เนื้อสนิมขึ้นมาอีกนะครับส่วนตัวที่ยังไม่ขัด ก็ต้องมีรอปะพงปะผุเนี่ยอย่างเงี้ยต้องมีปะผุนะครับเขาจะให้ปะผุให้ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ขัดไม่ได้ปั่นนะครับ ก็มารอดู นะครับ นี่ อืม นี่ก็เราก็จะปั่นออกประมาณนี้นะครับนี่ นี่มีเครื่องปั่นเห็นไหมนี่ใช้เครื่องปั่น แล้วก็ปั่นให้เห็นเนื้อเหล็กเลยอ่ารถลูกค้านี่ก็คือ ตามสภาพอายุการใช้งานของรถเนาะมันนานมากมันก็มีการ ซ่อมแซมมา ก่อนที่จะมาหาเรา อ่า นะครับก่อนที่เขาจะซื้อมาเป็นทอดๆรถพวกนี้ไม่รู้กี่มือแล้วแหละนะครับแต่ว่าสภาพนี่ก็คือ ยังใช้งานได้นะครับเครื่องดีสภาพตัวถังดีก็ โอ้เป็นที่ต้องตาต้องใจของคนที่ชอบรถโบราณ นะครับ ส่วนคันนี้ก็คันที่ วิ่งทะลุ นรก ทะลุเข้าไปในบ้านเขานะครับสรุปแล้วก็คือเจ้าของเขาขายขายต่อนะครับขายซากเขาเรียกว่าขายซาก ทางอู่ก็เลยซื้อเอาครับทางอู่ซื้อเอาซื้อเอาซากแล้วก็ ตอนนี้เราเตรียมอะไร เพื่อที่จะซ่อมคันนี้แล้วนะครับนั่นก็คือมี ได้มาแล้วหนึ่งไฟหน้านะครับไฟหน้า ว่ารถคันนี้ชนนานไม่นานเรามาดูที่ใบ ภาษีรถภาษีหมดสิงหาหมดเดือนหน้านะครับ ภาษีหมดเดือนหน้าอุ้ย แสดงว่ารถเพิ่งชนนะเนี่ย รถเพิ่งชน นะครับนี่ก็ ได้ไฟหน้านะครับได้ กระจกมองข้างซ้ายขวามาแล้วแล้วก็ได้ประตูเดี๋ยวพาไปดูประตู ก็คือประตูก็ นู่นครับสีขาวกับสีน้ำเงิน วางอยู่นี่นะครับได้มาแล้ว วันนี้ เห็น ทีมงานที่หาอะไหล่ให้เขาก็จะ ไปดูอะไหล่มาให้เรานี่ได้ประตูมานะครับนี่ประตู ก็ อยู่นี่นะครับของเดิมที่พังยับ นู่น พลังงาน พลังงานมืดครับ พลังงานมืด <laughs> เสียงเสียงแห่งความเป็นอันตรายกับการถ่ายทำคลิปมาแล้วนะครับก็ เอ่อ เฮ้ยเรียบร้อยแล้ว ไฟเมิด ไฟเมิด เอาถอยเข็นออกไปไปพ่วงเอา นี่ครับ กระสันกระคีบแล้วชาร์จไว้ก่อน คึกคักคึกคักคึกคักรอบบ่าย เอาอันนี้ก็พ่วงแบตให้แล้วครับเดี๋ยวชาร์จไว้แล้วแหละ ทีมช่างเราก็ เช็ดเช็ดถูๆไปก่อน รอนะครับ เดี๋ยวเราค่อยรอเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยมาติดตามต่อคลิปต่อไปนะ นี่ก็เลื่อนรถ มาดูคันนี้ครับที่ผม ติดฟิล์ม เรียบร้อยแล้ว นี่ก็ติดสติกเกอร์ครับติดสติกเกอร์ไปให้ลูกค้า รถคันนี้ก็ชนหนักมา ผมก็เปลี่ยนชุด เฟืองท้ายให้นะครับเปลี่ยนชุดเฟืองท้าย สภาพแต่ละคันเข้ามาในอู่นี่ก็ <laughs> โอ้ ช่วงนี้หน้าฝนนี่ อาจจะโดนหนักๆมานะครับแต่ละคัน ก็พยายามขับรถใช้ความระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ เห็นยังถอดล้อเหรอ ล้อไหน เฮ็ดสีบ่ อันนี้รถช่าง รถทีมช่างโอ้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลยที่เข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะตอนนี้ก็ อยากจะให้พี่ๆน้อง เอฟ ซี นะครับดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดี นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่กำลังระบาดครับผม ไข้หวัดใหญ่ เอ่อ สายพันธุ์ เอ นะครับ ซึ่งลูกสาวผมก็ ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ติดติดไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ แต่ว่าไปหาหมอมาหมดไป สามพัน นะครับ หมดไป สามพัน แต่ว่ามันไม่มีอะไรที่น่ากลัว เนื่องจากว่าหมอบอกว่า น่าจะใช้เวลา พักฟื้นแค่สามวัน นะครับ ก็จะฟื้นตัวได้ เมื่อวานก็ เริ่มค่อยยังชั่วแล้วนะ เห็นเขา ลุกขึ้นมา กินข้าว ลุกขึ้นมาอาบน้ำได้นะครับ หลังจากที่ไปหาหมอมานะครับ วิธีการดูแลนะครับ ใครที่เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ ก็ อาการก็จะมีน้ำมูกใสนะครับ เจ็บคอไอนะครับ ตัวร้อน วิธีการรักษาเบื้องต้นก็ กินยาลดไข้นะครับ กินยาลดไข้ยาพาราเรานี่แหละ ก็ยาลดน้ำมูก แล้วก็ยาแก้ไอ นะครับ หลักๆเลยที่หมอแนะนำมานะครับ ก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับผม รอก่อน รอตอนที่ช่างใส่กระจกนู่นแหละ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงครับผม บ๊ายบายครับ